ตะกี้ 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 บ้าเว้ยเราเล่นเราเล่น โอเคทุกคน ตัวนี้มันจะโดนหรือเปล่าเนาะโอ้โห โอ้ ปลา โอ้โหของเรานะครับที่เราจับได้ทุกคน โอเคทุกคนสวัสดีตอนเช้านะทุกคนวันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆมาดักเบ็ดกันนะครับเนี่ย นี่คือเบ็ดดับปลาของเรานะครับ วันนี้นะครับเราก็มาแค่คนเดียวนะครับเดี๋ยวตอนที่เที่ยงเราก็จะนั่งพักกินข้าวกันทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราจะทำการไปดับปลา เขาบอกว่าแถวนี้มีปลาเยอะพอสมควรอยู่ ว่ามันมีปลาอะไรบ้างเดี๋ยวเราพาไปเจอกันข้างหน้าทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่ไอเหยื่อปลาก่อนนะครับ นั่นก็คือไส้เดือนนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะครับอันนี้คือผักหมดเลยทุกคนเนี่ย เป็นผักบนดอยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเสียบเบ็ดปลาให้หมดก่อนแล้วก็เราค่อยไปเก็บผักเก็บอะไรกันนะครับ ตอนนี้น้ำที่ไหลจาก เขาเนี่ย พอดีเขาเอาไปไว้ฝั่งนู้นนะทุกคนน้ำก็เลยไม่ไหลผ่านตรงนี้นะครับแถวนี้น้ำไม่แห้งหมดแล้วทุกคน แต่ว่าก็ยังมีบ่อน้ำนะครับ ที่ มันยังไม่แห้งนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเสียบปลาไว้แถวๆนี้นะครับก็ใส่ไว้ตัวหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็นี่ ตัวหนึ่งนะทุกคน แล้วก็มีน้ำไหลมาจากภูเขาทุกคน โอเค เมื่อกี้เราได้ประมาณตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็ได้ ทำการเก็บผักนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะกินข้าวกันแล้วทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะลองดูปลาขึ้นมาดูนะครับว่าโดนหรือเปล่านะครับทุกคน โอ้ ตัวทุกคน อันนี้คือปลา โอ้โหของเรานะครับที่เราจับได้ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็จะเสียบไว้ประมาณ หลายตัวอยู่นะทุกคน นี่ครับโดยแล้วนะทุกคนตัวหนึ่ง อันนี้คือลูกปลาช่อนนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่ทุกคน เดี๋ยวเราจะดึงปลาขึ้นมานะครับเนี่ยอันนี้เราก็ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้สี่ตัวแล้วทุกคน เราจะดูตัวนี้ว่ามันจะโดนหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ไม่น่าจะโดนนะทุกคน โอ้โห ไม่มีนะครับตัวนี้ โอเค โอเคทุกคน ตัวนี้มันจะโดนหรือเปล่าเนาะโอ้โห โอ้ เมื่อกี้เกิดจากตัวนะครับแต่ว่ามันหลุดนะครับเดี๋ยวเราจะต้องใส่ใหม่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้แทนนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูไอ้ตัวที่ ห้านะครับเมื่อกี้มันออกไปตัวหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไอ้ตัวนี้มันขึ้นมาข้างบนนะทุกคนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะลองดึงขึ้นมานะครับ โอ้โหมันเกี่ยวกับไม้อยู่นะทุกคน เป็น นี่นะครับทุกคน ปลา อันนี้ก็เรียกว่าปลาโกโหนะทุกคนแถวบ้านผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะ ทำการเก็บ เบ็ดดับปลา แล้วก็ใส่เหยื่อใหม่ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปดักกันใหม่นะทุกคน โอเคเราจะกินข้าวกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มี กับข้าวที่เราเอามานะครับเมื่อเช้าทุกคนอันนี้คือผักนะครับ เป็นผักบนดอยทุกคน อันนี้อร่อยมากนะครับเนี่ย เอาไว้กินกับน้ำพริกนะครับ แต่เราต้องกินกับมือนะครับพอดีว่ามือของผมเนี่ยมันมันมีแผลนะทุกคน เราก็ต้องเอาช้อนกลางมาด้วยนะทุกคน โอเค ข้าวของพวกเรานะครับ โอเค เราจะกินข้าวกันนะครับ อันนี้ก่อนอันนี้คือผักนะครับ โอเค ทุกคน ตอนนี้นะครับ เราก็ได้กินข้าวกันเสร็จแล้วทุกคน ผักของเรายังยังเหลือนะครับ ดูกันเลยเรื่องพันรูปเลย
这个了啦，你都那那个把耶，
<laughs> เกอไว้เกอก่อนเนี่ยนะ
ติดกันเลย
也靠比原来马达记住了吧？
อืม แล้วกิโลยี่สิบอ่ากิโลบาทคืออย่างนั้นเนาะ
那个拖啊嘞，
โทษอย่าง
没那个拖เลย 那个也干了。
这里啊，嗯，这里啊。
โอเคก็แล้ว
嗯。
ตะกี้ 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 มาเว้ยเราเลยเราเลย โอ้
嗯，这里这里这里，我都给你这里。
我没嗯，
กิโลเล็กโทย
我还去那回来破一点。
นี่ทุกคน นะครับตอนนี้เราก็ได้ทำการ หาปลากันเสร็จแล้วทุกคนไส้เดือนของเราหมดแล้วนะครับทีนี้เราก็ได้ไปช่วยเขาขนหินนะทุกคน มันเป็นก้อนหินที่ใหญ่มากนะเมื่อกี้เนี่ย เราก็เลยกลับมาดูเมื่อกี้ได้ประมาณสี่ตัวห้าตัวแล้ว นี่ทุกคน อันนี้คือปลาที่เราหาได้เมื่อเมื่อกี้นะครับ นี่นะทุกคน โอเคทุกคน เมื่อกี้เราก็ได้ปลาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทุกคน พรุ่งนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาใหม่กันทุกคน โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ทุกคน วันนี้นะครับเราก็พอกันแค่นี้ เราก็ได้ปลาก็น่าจะกว่าตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆกลับบ้านกันละ โอเค สวัสดีครับ